มาเข้าไกลไปเข้ากลางไปครับไม่ใช่แล้วดูสู่เช้าลองยิงดูครับออกวีระออกมานอกเขตแล้วลูกนี้โอ้โห สุดสวยครับ3-0ดูครับโอ้โหลูกนี้ สุเชาว์นุ่ม โอ้ลูกนี้ เราไม่ได้เห็นกันบ่อยครั้งแน่นอนครับประตูแบบนี้ โอ้สุดยอดครับ โอ้โหประตูยอดเยี่ยมธรรมดาไปเลย
โอ้โหลูกนี้ต้องชมครับ สายตาของสุเชาว์นุ่มๆครับเห็นวีระเกิดพุษาออกมาครับโอ้โหแล้วยิงไกลเลยครับดูครับ โอ้โหเลยโอ้โห อยู่แดนตัวเองด้วยครับ ยิงลูกนี้น้ำหนักดีมากครับโอ้โห วีระนี่ออกมาเยอะเลยครับดูแล้วก็เป็นลื่นครับนี่ครับบอล
โอ้โห เสร็จเลย จริงๆถอยไปทันนะครับแต่ว่าจังหวะไปลื่นเนี่ยไปลื่นแล้วเสร็จเลยครับโอ้โห
โอ้โห สายตาสุชาวนี่เฉียบคมจริงๆครับเห็นวิระออกมานี่ครับมันลื่นชัดเจนเลยครับแล้วบอลลงพอดีเลยครับ3-0ครับในนาทีที่67ครับ
โอ้โห
สุชาวนุ่มๆครับทำประตูสุดสวยครับลูกนี้โอ้โหยิงไกลพอเหมาะเลยครับยิ่งกว่าแบ็คแฮมอีกครับ โอ้โห3-0ครับทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดครับออกนำทีโอทีเอสซี